คดีน้องชมพู่ ซินแสเข่งผ่าดวงลุงพล แม้นโงเห้งจะดี แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ช่วย ซินแสเข่งผ่าดวงวิกฤต บทสุดท้ายแห่งชีวิตของลุงพลบ้านกกอก ด้วยวิกฤตชีวิตจากการกระทำของตนเอง ถึงแม้นโงเห้งจะดี ที่จะทำให้ชีวิตดีได้ แต่พฤติกรรมการกระทำที่รุนแรง จะไม่ช่วยให้เกิดการหักล้างการกระทำที่ดีได้เพราะความใจร้อนไม่ยอมคนใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง เป็นคนสองอารมณ์อยู่ในตนเอง คนเราในดวงชะตามีทั้งดีและเลว แต่อยู่ที่เราจะเลือกทางเดินของชีวิตว่าควรจะไปในเส้นทางไหน ซินแสเข่งอาจารย์ชมทัศน์ ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย วิเคราะห์เจาะลึกผ่าดวงวิกฤตบทสุดท้ายแห่งชีวิตลุงพล บ้านกกอกถึงดวงชะตาที่เคยรุ่ง สูงสุดกับชื่อเสียงในช่วงจังหวะปีที่ผ่านมา ช่วงจังหวะที่มีเหตุการณ์หายตัวของน้องชมพู่วัยสามขวบ จนกลายเป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟหนึ่งปีเศษ ที่เป็นช่วงจังหวะปีที่เสริมที่ทำให้ลุงพลมีชีวิตที่พลิกผันกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ไปตามดวงชะตาที่ตกปีเสริมในปี สองห้าหกสาม และรับบริจาคสร้างองค์พญานาคไว้ในพื้นที่ของตนเองที่เป็นปีปะทุของลุงพล จนถึงเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม เป็นช่วงจังหวะที่ดวงตก รอบอายุเริ่มเข้าเคราะห์ ปัญหาความขัดแย้งเริ่มตามมา ความแตกแยกของคนที่ให้ความช่วยเหลือเริ่มตีตัวออกห่าง เพราะความใจร้อน มุทะลุ สร้างความแตกแยกให้กับตนเอง จนเดือนมิถุนายนเข้าสู่เดือนแห่งศัตรูที่ตกเดือนแห่งความขัดแย้ง ในคดีความต่อเนื่องเดือนกรกฎาคมที่รุนแรงที่สุดกับหมายจับที่ออกมาชัดเจนถึงคดีน้องชมพู่ ถึงแม้จะเป็นการปฏิเสธการทำร้าย แต่เหมือนกับเป็นการพรากที่ทำให้เด็กต้องเสียชีวิต หากไม่ปรับตัวรับในความผิดที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตนเอง อนาคตในอีกห้าปีข้างหน้าเชื่อว่ายังมืดมนแน่นอน สินแสเข่งกล่าวเพิ่มเติมถึงดวงชะตาของลุงพลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงเป็นปีแห่งความแตกแยกพลัดพรากถึงปี หกหก เป็นปีแห่งคดีความเพิ่มเติมที่จะมีผลต่อชีวิต ชะตาชีวิต และถึงต่อชีวิตปี หกเจ็ด เป็นปีที่จะเบียดเบียน ให้เดือดเนื้อร้อนใจ ให้อึดอัดไม่สบายใจต่อเนื่องถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ยังกลายเป็นปีแห่งศัตรู คดีความอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น จากโงเห้งหรือนรลักษศาสตร์ที่ดีที่มีโอกาส แต่ก็มีจุดเปลี่ยนที่ไม่ดีที่บ่งบอกถึงความรั้นและเชื่อมั่นตนเอง แต่ถ้าเชื่อในทางที่ผิดก็อาจจะมีสิทธิ์ติดคุกได้ยาวเหมือนกัน คดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางไปพบกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชน ฉายามือปราบหูดำกล่าวว่า เรื่องของรถแบ็คโฮของเล่นถือเป็นวัตถุพยานในที่เกิดเหตุ แต่ต้องวิเคราะห์ว่ารถคันนี้ไปเจอในวันตรวจสถานที่เกิดเหตุ แสดงว่าในวันที่คนร้ายนั้นก่อเหตุน้องชมพู่อาจจะนำของเล่นติดตัวไป แล้วหลังจากน้องเสียชีวิตของเล่นจึงตกอยู่ภายในที่เกิดเหตุดังนั้น จึงเอารถมาเป็นวัตถุเพื่อหาตัวคนร้ายได้ ที่สำคัญอาจจะพิสูจน์ลายนิ้วมือบนของเล่นได้ แต่ตำรวจไปเจอรถของเล่นวันหลัง ประเด็นจึงเปลี่ยนไปแล้วว่ามีคนอื่นหรือคนร้ายมาสร้างสถานการณ์หรือไม่ เนื่องจากมีพยานบอกว่าหลังจากน้องชมพู่หายไป มีคนเจอของเล่นชิ้นนี้อยู่ที่บ้านของน้องชมพู่ทำให้มีประเด็นสงสัยเพิ่มมากขึ้น ถ้าของเล่นไปเจอหลังเจอศพ ต้องสงสัยคนใกล้ชิด คนใกล้ตัวน้องชมพู่ คนต่างพื้นที่จะเอาไปทำไม ต้องเป็นคนที่คุ้นชิน หรือกลุ่มที่ใกล้บ้านชมพู่มากที่สุด เรื่องจุดที่ของเล่นตก สามร้อย เมตร ห่างจากศพ หากตกระหว่างทาง เป็นไปได้ที่เอาตัวน้องไปแล้ว ของตก ถ้าจุดที่ของเล่นตกนั้น เลยจากศพไป สามร้อย เมตร เป็นไปได้ว่าคนร้ายเจาะจงเอาของเล่นไปทิ้งอำพราง ตรงนี้สามารถเอามาเป็นหลักฐานบ่งชี้คนร้ายได้ ประเด็นเรื่องที่แม่บอกว่าน้องใส่กางเกงวอร์ม แต่ตอนไปเจอศพน้องใส่กางเกงขาสั้นสีแดง ส่วนนี้ก็เป็นพิรุธ เด็กสามขวบคงใส่เสื้อผ้าเองยาก ต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายหรือญาติเป็นคนใส่ให้ ถ้าพ่อแม่เป็นคนใส่ให้ลูก ทำไมจะจำไม่ได้ วันนั้นน่ะลูกนุ่งกางเกงอะไร ใส่เสื้อผ้าอะไร ยิ่งเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วด้วย ส่วนใหญ่จะมีเสื้อผ้ากันไม่กี่ชุด พ่อแม่จำไม่ได้ ได้อย่างไร จึงเป็นข้อพิรุธให้ตำรวจตรวจสอบ และตั้งข้อสงสัยกับพ่อแม่ คดีน้องชมพู่ งงในงง ย้อนคลิปลุงพล บอกพูดความจริง ไม่ต้องพูดเหมือนเดิมทุกวัน ไม่งั้นจะมีพิรุธ กลายเป็นกระแสที่คึกโครมขึ้นมาอีกครั้ง สำหรับกรณีที่ลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบแห่งบ้านกกอกที่เสียชีวิตอย่างปริศนา โดยทางรายการโหนกระแสทางช่องสาม คุณหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการ ได้เชิญอดีตเพื่อนของลุงพลมาเปิดใจ ถึงสาเหตุที่ถอดตัวเองออกมา ซึ่งแต่ละคนนั้นก็มีเหตุผลส่วนตัวต่างกันไป กระทั่งช่วงท้ายรายการ หนุ่มกรรชัยได้ย้อนเหตุการณ์เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา ตอนที่เคยสัมภาษณ์ลุงพล ถึงสาเหตุที่ตอบคำถามไม่เหมือนเดิม เล่าเหตุการณ์วันที่น้องชมพู่หายไป แต่เล่าไม่เหมือนเดิม เป็นเพราะอะไร ซึ่งคำตอบของลุงพลทำเอาหนุ่มกรรชัย ถึงกับต้องเตือนว่าเดี๋ยวจะบรรลัย หนุ่มกรรชัยถามว่าลุงพลให้ปากคำกับตำรวจกับที่พูดออกสื่อพูดเหมือนกันไหมเพราะมีคนเขาว่าทำไมพูดกับตำรวจอย่างหนึ่งพูดกับสื่ออย่างหนึ่งทำไมพูดไม่เหมือนกันลุงพลตอบว่าผมเชื่อว่าถ้าพูดความจริงวันวันหนึ่งแต่ละวันไม่มีใครพูดเหมือนเดิมหรอกครับ หนุ่มกรรชัยก็พูดว่าอุ๊ย ลุงพลก็พูดมาอีกว่ามันจะพูดไปเรื่อยๆไม่มีใครเจาะจงว่าวันนี้กูพูดอะไรบ้างวันนี้ฉันพูดอะไรบ้างมันทำเหมือนว่ามีพิรุธว่าวันนี้ฉันพูดอะไรไปแล้วฉันต้องพูดคำเดิมแต่สำหรับผมไม่พูดคำเดิม หนุ่มกรรชัยก็ถามว่าทำไมอ่ะลุงพลก็ตอบว่าถามตรงตอบตรงครับหนุ่มกรรชัยก็พูดมาว่า พูดไม่เหมือนกันระหว่างสอบปากคำ กับให้สัมภาษณ์สื่อขอโทษนะครับเดี๋ยวก็บรรลัยนะ คดีน้องชมพู่อัจฉริยะลั่นเห็นลุงพลครั้งแรกรู้เลยว่าเป็นคนร้าย จากทางรายการโหนกระแสได้เชิญคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์มาเป็นแขกรับเชิญดำเนินรายการโดยคุณหนุ่มกรรชัยซึ่งคำถามที่น่าสนใจมีดังนี้ เรื่องซีรีส์บ้านกกอกเป็นยังไงอัจฉริยะตอบว่าเมื่อเช้าเราใช้ยุทธการฟ้าสางเด็ดปีกวังพญานาคเรื่องนี้จริงๆเป้าหมายเราต้องทำกันตั้งแต่เดือนที่ผมบอกคือเดือนกุมภาพันธ์ทำไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ คำถามถัดมาจะบอกว่าเขาจะจับลุงพลตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วเหรอแล้วทำไมไม่จับล่ะอัจฉริยะตอบว่ามันจับไม่ได้เขากำลังตรวจเส้นผมอยู่เส้นผมสามเส้นคำถามถัดมามันมีอะไรที่กล่าวหาเขาได้ว่าเขาเป็นคนทำเหรออัจฉริยะตอบว่าเปิดคลิปแรกเลยวันที่เจอศพ เป็นคลิปที่เรามองครั้งแรกเราน่ะรู้เลยว่าคนนี้คือผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยเพราะร้องไห้อย่างกับควายถูกเชือดแต่ไม่มีน้ำตาสักแอะแล้วรู้ได้ยังไงว่าเด็กอดข้าวแล้วรู้ได้ยังไงว่าเด็กขึ้นเขา คำถามถัดมาประเด็นสำคัญตรงจุดที่เขาบอกว่าหลาน ไปอยู่ข้างบนมีคนเอาไปปล่อยให้อดข้าวตายบอกว่าให้ดักเลยผู้ร้ายน่าจะไหวตัวทัน บอกว่ามีคนลักพามา มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่งเป็นชายอายุสามสิบกว่าเขาคาดว่าน่าจะหมดอาหารให้กินแล้ว ทำให้หลานเขาตายเขาร้องไห้ไม่มีน้ำตาแล้วยังไงอัจฉริยะตอบว่า ร้องไห้เหมือนควายถูกเชือดแต่ไม่มีน้ำตาสิ่งที่เราสงสัยส่งคนไปฝังตัวเป็นยูทูบเบอร์หลังจากดูคลิปนี้เรามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุดเพราะน้องชมพู่ไม่มีใครรู้จักมาก่อนและเป็นเด็กที่หมู่บ้านนี้ไม่มีใครรู้จักแล้วไม่มีใครรู้จักภูเหล็กไฟในประเทศไทยถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่บ้านกกอกเขาไม่รู้จัก และชมพู่น่ะมีนิสัยที่แปลกอย่างหนึ่งถ้าไม่ใช่คนสนิทจริงน่ะจะไม่ให้อุ้มเลย ภาพคลิปวิดีโอเมื่อกี้น่ะเราเห็นตั้งแต่วันแรกที่ช่องสามเอามาออก เราก็ จับตามองดูอยู่แล้วและคิดว่ามันน่าจะผิดปกติเริ่มทำการสืบสวนทางลับ โดยส่งสายลับเข้าไปร่วมกันกับทีมงานตำรวจก็ ดูมาโดยตลอดมันมีเรื่องที่เขาอ้างว่ามีคนโทรไป ไปบอกเขาว่าหลานหายทั้งๆที่ทั้งบ้านนั้นมีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวแล้วบอกโทรศัพท์ไปหาเขาและโทรศัพท์มีสองซิมโทรศัพท์อยู่ที่เมียแล้วเขาเอามือถือที่ไหนมารับ